ครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาโฮมโปรครับมาซื้อของที่โฮมโปรครับ อะไรเกี่ยวกับห้องน้ำนะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกลับบ้านไปวันนี้ ไปครับ วันนี้จะมาขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ บันไดเลื่อนนะครับ ที่โฮมโปรนะครับบันไดเลื่อนที่โฮมโปร โฮมโปรสาขาศรีนครินทร์นะครับ เราจะมาซื้อของ เราจะมาซื้ออุปกรณ์ชักโครกกันครับมาดูว่าเราจะได้ของกลับบ้านไหม เยอะมากครับอะไรชักโครก แอร์เยอะมากเลยครับ โอ้โหยังเย็นเลย
เอาไปเปิดที่บ้านเลยร้อน
ใช่
ได้หมดครับตรงนี้ผมกลัวมันจะไม่เข้ารูป
เก้าอี้เขาห้ามนั่ง อ๋อให้นั่งได้คนเดียว เครื่องปั่นเครื่องปั่น เครื่องปั่นกาแฟ มีแต่ของสวยๆครับ มีขาลงนะครับ นี่ช่วง มุมของคนชอบกินกาแฟครับ คือที่นี่คือ โฮมโปร ศรีนครินทร์นะครับ โฮมโปรยินดีต้อนรับ นี่คือข้างล่างครับ ข้างล่างของกินก็เยอะนะครับ นี่ครับของกินเยอะมากเลยโฮมโปร อาจจะห้องมือสั่นนะครับเพราะว่านั่งยืนบนบันไดเลื่อนครับ การทรงตัวก็ จะแย่ๆหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าตัวกลมนะครับ การทรงตัวก็จะแย่นะครับตัวกลมเลย นี่เรามาโฮมโปรกัน แต่ตอนนี้ก็จะกลับแล้วครับ กลับมือเปล่าครับของที่เราต้องการไม่มี อันนี้อะไร นี่เขาเรียกอะไรวะบอย เขาเรียกอะไรวะ อ่านว่าอะไรวะ
ไม่รู้มา
ฮะ
ไม่รู้มา
ของกินจะเป็นของกินใช่ป่ะ
เป็นของกินขนมปัง
หน้ากากแจกฟรี20 บาท หน้ากากให้นึกว่าแจกฟรีอะไร20 บาท ออกมาจากโฮมโปรแล้วนะครับ อย่างร้อนเลยครับมาจากโฮมโปรข้างในแอร์เย็นฉ่ำเลย ที่นี่โฮมโปร ศรีนครินทร์นะครับ เดี๋ยวดูป้ายก่อน นี่ครับ กลับมือเปล่าครับไม่ได้อะไร ของที่เราต้องการไม่มี เราต้องไปซื้อที่ศูนย์ ก็อย่างเงี้ยนะครับถ้าอะไรชักโครกมันหายากครับ มันจะเอาเขาจะเอาตรงตัวเลยตรงยี่ห้อตรงรุ่นมาเลยมันก็หายากครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ รับชมคลิป จนจบ เมื่อกี้เราก็ขึ้นไปโฮมโปรกันแต่ของที่เราต้องการมันไม่มีครับ เขาให้ไปที่ศูนย์ ที่ขายเฉพาะ อะไหล่ชักโครก ของรุ่นมันเลยครับ ถ้าเราจะหาตรงตัวเลยหายากนะครับต้องใช้เวลาหาหน่อย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ